อันนี้เป็นเกม Cookie Run นะฮะ ซึ่ง ปกติ Cookie Run มันก็จะมีเป็นแต่ในหนังสือใช่ไหมแบบในเล่ม ซึ่ง ผมก็มีประมาณ 22 เล่มมั้งฮะ 22 เล่ม มี Kingdom ประมาณ 7 เล่ม อย่างอื่นก็ไม่ใช่ Kingdom อันนี้มันเหมือนมันเป็นเกมหรือเป็นอะไรสักอย่างนี่แหละนะฮะ แต่มันเป็น Cookie Run Kingdom ก็เลย อยากรู้ว่ามันคืออะไร โหลดนานเนาะ How จะได้เล่นอะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เซิร์ฟ มันมี pure vanilla โฮเบอรี่ แล้วก็ วอลยอกโกโก้อะโกโก้ก็ได้ แสดงว่าเป็นเกมแน่เลยฮะ แสดงว่าเป็นเกมแน่เลย คุกกี้แสงจันทร์เอ้ยแสงดาว คุกกี้แสง เกมแห่งความจริงและความเท็จ Cookie Run Kingdom อันนี้เป็นแสงนะคะไอตัวใหญ่ๆนี่คือคุกกี้รันแห่งแสง ส่วนไอ้มืดๆคือคุกกี้รันแห่งความมืด เอ๊ะแม่มดไม่ใช่เหรอ เอ้ยไอตัวล่างๆอะฮะ ไอตัวล่างๆที่มันเป็นใส่หมวก
ในอดีตอันไกลโพ้น เมื่อความร้อนจากยุคเหล็กและไฟเริ่มมอดลง บรรดาสิ่งมีชีวิตที่ถูกอบขึ้นโดยแม่มดก็มีอยู่กระจัดกระจายไปทั่วทุกมุมโลก วันหนึ่ง คุกกี้ในตำนานทั้งห้าได้ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับแยมจิตวิญญาณแสนบริสุทธิ์ ด้วยพลังและสติปัญญา พวกเขาได้รวบรวมเหล่าคุกกี้ และได้รับการสถาปนาเป็นผู้ครองอาณาจักร เกิดเป็นยุคแห่งการฟื้นฟูอารยธรรมคุกกี้ แต่แล้ว ความรุ่งเรืองก็เกิดขึ้นเพียงชั่วคราว ผู้นำความมืดปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับเงาแห่งความชั่วร้ายที่คืบคลาน แดนทั้งหมดตกอยู่ในความโกลาหลอีกครั้ง เหล่าคุกกี้ผู้กล้าทั้งห้าได้ยืนหยัดขึ้น และวันหนึ่งในยามสนธยา สงครามกำหนดโชคชะตาของเหล่าคุกกี้ก็ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง
ว้าวเป็นเนื้อเรื่องที่น่าสนใจนะฮะ เหมือนเป็นประวัตินะประวัติฮะประวัติ
ไม่ถึงน่ากลัว และสยดสยองเพียงนี้
ดีนะมีภาษาไทย
ทุกหนแห่งเต็มไปด้วยเศษ
คุกกี้ที่แตกสลาย
ดินที่เหนียวเหนอะหนะและกลิ่นเนยที่ทิ่มแทงจมูกจนหายใจไม่ทั่วท้อง
มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
คุกกี้แม่มดแห่งความมืดได้ประกาศศึกที่อาณาจักรวานิลาแล้ว
หมายถึงคุกกี้ ผู้ที่ปรากฏตัวพร้อมเหล่าอสูรกายเค้กครั้งก่อนใช่ไหม
ใช่แล้วเหมือนว่าคุกกี้แม่มดแห่งความมืดได้เข้าบุกรุกอาณาจักรในขณะที่ข้าไม่อยู่
ฮะ หรือจะเป็นศัตรูกับเรางั้นเหรอ ช่างไม่เกรงกลัว
ต้องรีบตามหาคุกกี้แม่มดแห่งความมืดแล้วเร็วเข้า
เย้มีมนต์แห่งความมืด Power เหรอ
หายไปกับความมืด
เยอะ
ให้เป็นหน้าที่ข้า
ไปเร็ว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 
เพิ่งจะมาเอาตอนนี้ ไม่คิดว่าสายไปหน่อยเหรอ
คุกกี้แม่มดแห่งความมืดบังอาจก่อเรื่องแบบนี้ได้ยังไง ตอบ
พวกเจ้า รู้เหตุผลที่คุกกี้ถูกสร้างขึ้นมาหรือเปล่า
ฮะอยู่ๆก็พูดพล่ามอะไรเนี่ย
หรือว่า ไม่เคยคิดถึงเรื่องนั้นมา
ตลกสิ้นดี ข้าคิดมาโดยตลอด พวกเราถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ใช้ชีวิต อย่างมีความสุขร่วมกันบนโลกใบนี้
ถึงแม้ว่าจะต้องแตกเป็นเสี่ยงเมื่อล้มลง ถึงแม้จะต้องอ่อนปวกเปียกเมื่อโดนน้ำเนี่ยนะเหรอ
เมื่อใดที่เรารวมใจเป็นหนึ่งเพื่อต่อสู้ นั่นแหละคือความแข็งแกร่งของคุกกี้
ใช่แล้ว ร่างกายอันแสนหวานและความสามารถพิเศษที่พระเจ้าได้มอบให้ทำให้ข้ารู้แถมทุกครั้ง พวกเราทั้งห้าก็ยังฝ่าวิกฤตมาได้เพราะร่วมมือกัน ดังนั้นข้าจึงเชื่อในพลังของเหล่าคุกกี้
โง่เขลาที่สุด พวกเจ้าช่างไม่รู้อะไรเลย
ทำไมแม่มดแห่งความมืดหน้าเหมือนเป็นไอเนี่ยอะไรนะ แม่ของคุกกี้แสงอรุณนะ
ข้าจะพิสูจน์ให้เห็นเอง ว่าสิ่งที่พวกเจ้าคิดมันผิดมาตลอด
ข้อดีคือเรามีส่วนร่วมในการเล่นเกม ข้อสองก็คือเราแบบ
ต้องรีบสกัดไว้ก่อนที่จะถูกโจมตีอีกครั้ง
คือแบบเราได้มีเสียงก็คือเราได้ฟังเสียงก็คือแบบเราไม่ต้องอ่านเอง ก็คือแบบไม่ค่อยมีอะไรมาบังด้วย พลังแห่งแสง แมวพันปี
พวกเรา
จริง
อาจจะเอาชนะได้ก็ได้นะ
ใช้พลังให้หมด
ให้เป็นหน้าที่ข้า
คน สู้มัน วิ่งได้ไหมวิ่งได้ไหม เดี๋ยวเราเจอแล้ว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 
นาแห่ง
คุกกี้คุกกี้มังกร
นี่คือการไถ่บาป
คุกกี้โรเซียนโซรี่
เป็นหน้าที่ข้า
ทั้งหมด คุกกี้สวินสู้สู้ซะ
ความมืด
ไม่ได้อีกแล้ว
อาหารนะ พวกคุกกี้ตำต้อย พวกเจ้า หยุดข้าไม่ได้หรอก ไม่มีทาง
ที่แม่มดแห่งความมืดไม่นะ
หยุดนานเนาะอะไร ไม่จริงเราคุกกี้
สมน้ำหน้า
คำหยาบอะ
แย้มจิตวิญญาณของพวกเจ้า ต้องเป็นของข้าทั้งหมด
ปกติคุกกี้รันมันไม่มีคำหยาบ
พลังมหาศาลนี้ ในที่สุด
คือว่าไม่เชิงหยาบหรอกแต่มันก็แบบ
ที่ความฝันอันยาวนานของข้าจะเป็นจริง
<laughs> ว้าไปแก
หลังจากการระเบิดครั้งใหญ่สิ้นสุดลง บรรดาคุกกี้วีรบุรุษรวมทั้งคุกกี้แม่มดแห่งความมืดก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เหล่าพลเมืองคุกกี้ที่สูญเสียผู้นำต่างต้องเผชิญหน้ากับอสุรกายเค้กกันเองยังยากลำบากเป็นเวลานาน ในที่สุด อารยธรรมคุกกี้ที่เคยเปล่งประกายก็ต้องพบกับเส้นทางแห่งความตกต่ำอย่างช้าๆเมื่อเวลาล่วงเลยผ่านไป ทั้งอารยธรรมโบราณที่เคยแสนหวาน ทั้งมหากาพย์เรื่องราวของเหล่าวีรบุรุษก็ถูกลืมเลือนไป จนวันหนึ่งณกระท่อมหลังโดดเดี่ยว ภายในเตาอบที่เก่าคร่ำครึของแม่มดก็ได้มีคุกกี้ผู้กล้าหาญตัวหนึ่งที่ดูแสนจะธรรมดาลืมตาขึ้น
แต่ใช่เบฟ เอ้ย ใช่ มันคือเบฟ
เฮ้ ยทำไมยังตามมาอยู่อีก
เบฟก็คือคุกกี้ผู้ฆ่า เอ้ย ผู้กล้าหาญนะคะใน Kingdom
ว้านี่มันทางตันนี่ ไม่มีทางหนีแล้ว
เอาเลยเบฟ
งั้นคงต้องสู้
ใช่
ไปให้หมด ยะ
มาเยอะมาเยอะมาเยอะ
ยะ
ย่า
ไปให้หมด ยะ ว้าวฉันชนะแล้ว โอ้ แต่ว่าสู้ซะจนตัวแตกเลย ดูสิผมร่วงเต็มไปหมด
ฮะ
เออ เวียนหัวจัง
ไหนรอยแตกในเส้นผม What ความปรารถนา
ลุกขึ้นเถอะ
อะไรเบฟ
ลุกขึ้นมาเถอะคุกกี้ผู้กล้าหาญ โอ้ ลุกจริงด้วย
ยินดีที่ได้พบนะ คุกกี้ผู้กล้าหาญ
คุกกี้รสสตรอเบอรี่ คุกกี้พ่อมด พวกเธอก็หนีแม่มดมาเหมือนกันเหรอ
คือว่า ฉันลืมตาขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวเพราะความร้อนระอุ แล้วก็เห็นแม่มด เหล่าคุกกี้ถูกแม่มดจับกิน มันน่ากลัวมากๆ คิดแต่ว่าต้องหนีออกไปให้ได้เร็วๆ ฉันกังวลว่าเสียงฝีเท้าจะดังจนแม่มดจับได้ แต่โชคดีที่แม่มดไม่ทันรู้ตัว แล้วก็วิ่งหนีออกมาจากบ้านแม่มดจนมาถึงนี่ได้
โอ้ย แม่มดนี่น่ากลัวจริงๆ ว่าแต่พวกเธอเป็นใครกัน ดูไปแล้วก็ไม่ใช่คุกกี้นี่
พวกเราคือนมน้ำตาล ฉันช่วยเหลือคุกกี้ที่ล้มลงในป่า และพามาที่นี่
โอ้ยคุกกี้นมน้ำตาล
ตอนนี้มีคุกกี้เยอะขนาดนี้แล้วเหรอ ทีนี้ก็คงจะสร้างอาณาจักรคุกกี้ ที่ใครๆต่างก็เคยใฝ่ฝันได้แล้ว
Cookie Run Kingdom Kingdom ก็คืออาณาจักร ก็คือคุกกี้รันอาณาจักร
โอ้ ยขอบคุณนะ ว่าแต่อาณาจักรคุกกี้คืออะไรเหรอ
คุกกี้ไง คุกกี้ Kingdom
ก็ที่นี่ไงล่ะ ที่ที่พวกเธอยืนอยู่ตอนนี้ เนิ่นนานมาแล้วที่เหล่าคุกกี้ได้จากไป แต่พวกเราก็ยังอยู่ตรงนี้ เพื่อรอการมาถึงของพวกเธอ ดังนั้นอาณาจักรนี้ก็เป็นของพวกเธอแล้ว มาตั้งชื่ออาณาจักรกันเถอะ
ชื่ออะไรดี คนชอบ คุกกี้ เฮ้ย คนชอบคุกกี้ ทำไมอ่ะ <laughs> คุกกี้วิ่งไปวิ่งมาสะดุดล้มเลยอะไรเนี่ย คนชอบคุกกี้รันไม่ได้หรอ คุกกี้รัน คุกกี้ COOK คุกกี้ คุกกี้รัน love โอเค love ดีกว่า love คุกกี้รัน รักคุกกี้รัน สุด โอเค แค่นี้ก็ได้ คนชอบคุกกี้รัน ไม่สามารถป้อนช่องว่างได้ โอเค อักขระพิเศษคืออะไรอะ ไม่เข้าใจ โอ้เกินอ่ะ ชอบคุกกี้รันแล้วกัน Love Cookie Run ชึบไม่ได้ โอ้ โอเค Love Cookie Run อะไรอ่ะ อักขระพิเศษหรือคำหยาบ ไม่มีนะ ชอบคุกกี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9มันตรงไหนอะ ฮะทำไมไม่โทรมันชอบคุกกี้ แค่ไม่โทรตัวเดียวเนี่ยนะยาว มันใช้อะไรนะปะ ชอบคุกกี้ละกัน อ่ะชอบคุกกี้ได้ไหมชอบคุกกี้ ชอบคุกกี้ชอบคุกกี้เออ ชอบคุกกี้แน่นอน
ที่นี่เรียกว่าอาณาจักรจริงๆงั้นเหรอ ดูยังไงก็เป็นเพียงซากปรักหักพัง
คือว่า ถึงตอนนี้มันจะพังทลายลงไปหมดแล้ว แต่ว่าเมื่อก่อนที่แห่งนี้เคยเป็นอาณาจักรที่งดงามมากทีเดียวละ
ทำไมทำท่าแบบนั้นล่ะคุกกี้พ่อมด อาณาจักรคุกกี้เชียวนะ แค่คิดก็เท่แล้ว
คุกกี้ผู้กล้าหาญ ที่นี่มีคุกกี้อยู่กี่ตัวกัน
ก็พวกเราทั้งสามไง
แล้วใครจะเป็นราชาเหรอ
เรื่องนั้นยังไม่ได้คิด
ไม่ใช่ว่าไม่รู้ว่าอาณาจักรคืออะไรหรอกเหรอ
อย่าทะเลาะกันเลย เดี๋ยวพวกเราจะสร้างบ้านคุกกี้ให้ เพื่อเป็นการฉลองการมาถึงของเหล่าคุกกี้
บ้านคุกกี้เหรอ
จะสร้างบ้านที่คุกกี้จะสามารถพักผ่อนได้อย่างสบายใจ
โอ้โห ฉันจะมีบ้านแล้วเหรอ
โห มีเงิน10,000มีเพชร300โอเค ให้เงินมา30,000นะฮะ เอ้ย ให้เงินมา10,000แล้วก็ให้อันนี้มา300โอเค เมื่อกี้เราย้ายตัวอัดนะคะ เพราะว่า มันบังอะ มันเป็นเกมหน่อย มันไม่ใช่การ์ตูนเนี่ย โหนึกว่าการ์ตูน เราจะทำการนำเงินเข้าเมือง ตรงไหนคือทางเข้าเมืองเอ่ย ถ้าทางนี้ก็น่าจะตรงนี้มั้งก็ตรงนี้ก็ได้ เมื่อกี้ มีธุระต้องออกไปนะ ก็เลยตัดคลิปมันก็เลยตัดนะครับผม ตอนนี้ โอเคยังไงเอ่ย สร้างซะ ถ้ายูไม่สร้างให้มีนะ มีจะ kill you bro <laughs>
ว้าว บ้านคุกกี้ เท่สุดๆไปเลย
พวกเราอุตส่าห์สร้างบ้านให้กรอบเป็นพิเศษเลยนะ
พอมีบ้านเพิ่มขึ้นเยอะๆ ทีนี้ก็ไปเที่ยวบ้านเพื่อนได้ แย่แล้ว เกิดเรื่องแล้ว อ๋อ มีอะไรงั้นเหรอ ตรงนั้น ตรงที่มีต้นไม้เยอะๆ มีเสียงแปลกๆดังขึ้นมา
โทษทีนะ แต่พวกเธอช่วยไปดูให้ทีได้ไหม
ทำไมร่างกายเธอถึงค่อยๆละลายแบบนั้น
พวกเราถูกสร้างมาจากน้ำตาลที่อ่อนนุ่มมากๆ แค่ตกใจนิดเดียว ก็ละลายแล้วล่ะ
ได้เลย เดี๋ยวพวกเราไปดูให้เอง
โอเค ภารกิจต่อไป แค่ดินแดนฮะ ตัดไม้กัน เริ่มการต่อสู้ได้ ป่าเสียงพิศวง go go go
จะว่าไปแล้วที่นี่กว้างกว่าที่คิดนะ
ฉันกลัว คุกกี้พ่อมด เธอเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรอยู่แล้ว ชื่อฉันคือคุกกี้พ่อมดเชียวนะ แล้วก็จะบอกความลับให้ ว่าฉันน่ะใช้เวทมนต์เก่ง ดูน่าเชื่อถือจริงๆ งั้นมาเริ่มการผจญภัยกันเถอะ
ไปแล้ว
ไปให้หมด
ไปก่อนเลย
อย่าเข้ามานะ สายฟ้าเอ้ยลงพาลงมา ไปให้หมด
เย้ ไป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  เบฟ
อย่าเข้ามานะ
เย้
สายฟ้าเอ้ยไปให้หมดพาลงมา
พี่เบฟ สู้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  ระวังหน่อยระวังหน่อยระวังหน่อยนะ
ไปให้หมด
ระวังหน่อย
ฉันเก็บของแข็งเย็นๆบางอย่างได้ แถมยังส่องประกายเป็นสีเงินด้วย
อะไรก็ไม่รู้ ทิ้งไปเถอะ
ไม่นะ สัญชาตญาณของฉันบอกว่า ต้องมีบางอย่างเกี่ยวข้องกับเวทมนต์แน่ เก็บไว้ก่อนเถอะ
ไอ้เราต้องเดินเองเหรอ
เราทำได้แล้ว
เย้เราเก่ง
เป็นไงบ้าง เรียบร้อยดีไหม
แน่นอน อสุรกายเค้กกระเด็นไปแล้วล่ะ
แต่ว่าตอนที่ต่อสู้ก็ได้เจอกับวัตถุประหลาดนะ ช่วยดูให้หน่อยได้ไหม
นี่มัน พิมพ์ตัดคุกกี้พิเศษนี่นา
พิมพ์ตัดคุกกี้ ชื่ เท่จัง โอ้ ดูสิ พอดีกับตัวฉันเลย สบายสุดๆ อยากติดอยู่แบบนี้จัง
คุกกี้ผู้กล้าหาญ มันไม่ได้เอาไว้ใช้แบบนั้นนะ ตามตำนานได้กล่าวไว้ว่า หากไปที่ประตูแห่งเวทมนต์ที่มีลูกกรงเหล็กติดอยู่ แล้วใช้พิมพ์ตัดคุกกี้ จะเป็นการเรียกคุกกี้ออกมา
ถึงพวกเราจะไม่สามารถใช้ได้เพราะไม่ใช่คุกกี้ แต่พวกเธอน่าจะใช้ได้นะ ไม่น่าเชื่อ จนถึงตอนนี้ ฉันเข้าใจมาตลอดว่าผงน้ำตาลเป็นผู้ที่คาบคุกกี้มาให้
งั้นคุกกี้พ่อมด เธอลองใช้พิมพ์ตัดคุกกี้พิเศษดูไหม
เดี๋ยวได้เจอรสเผ็ดสุดแซ่บแน่ นี่ บอกแล้วไงให้ระวังกระเป๋า
คุกกี้ซอสพริกแต่ในการ์ตูนเขาเรียกว่า เออก็ซอสพริกแหละเออถูกแหละ ในหนังสือเขาก็เขียนซอสพริกแหละถูกแหละเออเราจำผิดเอง เอา กดผิด เย้ พริกแดงซอสพริกต่างหาก
เอ๊ะ ว้า เอ๊ะ พวกเธอเป็นใคร ตำรวจเหรอ ถอยไปนะ
คือ เมื่อกี้ใช้พิมพ์ตัดคุกกี้ เธอก็เลยปรากฏตัวออกมาน่ะ
ฮะ ฉันกำลังจะขโมยทองคำยักษ์อยู่พอดีเลย ใครเรียกฉันออกมา ไม่ปล่อยเอาไว้แน่ คุกกี้พ่อมดเรียกเธอออกมาน่ะ เจ้าหมวกแหลม เธองั้นเหรอ โดนแน่ เอ๊ะ อะไรกัน ทำไมกลายเป็นทุ่งโล่งๆแบบนี้ ร้านขายอัญมณีหายไปไหน มีที่ไหนกัน แล้วธนาคารล่ะ ฉันจะสร้างมันขึ้นมาสัก วัน งั้นก็แปลว่าไม่มีอะไรให้ขโมยเลยเหรอ แย่แล้วเกิดเรื่องอีกแล้ว อสุรกายเค้กอีกแล้วเหรอ นอกจากพวกเราแล้วยังมีบางอย่างอยู่ในปราสาทคุกกี้ตาแดงก่ำแถมมีเขี้ยวแหลมน่าสยดสยองมาก คงจะมาขโมยสมบัติของอาณาจักรที่ถูกฝังอยู่ในปราสาทคุกกี้แน่นอน ว่าไงนะสมบัติ ถ้ามีของแบบนั้นก็เอามาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย
ทำอะไรยังหามงกุฎไม่เจออีกเหรอ
จะมีมงกุฎซ่อนอยู่ใต้วัชพืชยุ่งเหยิงแบบนี้จริงๆเดิมเมียว
ที่เจ้าเห็นน่ะไม่ใช่ทั้งหมดหรอกนะ สถานที่แห่งนี้ไม่ใช่ที่ธรรมดาธรรมดา จะบอกให้นะว่ามันคืออะไร มันคือมงกุฎในตำนานที่มีพลังลึกลับแฝงอยู่นะสิ เจอแล้วมงกุฎ
มีมงกุฎจริงๆงั้นเหรอ พวกเธอเป็นใครกัน จะเอามงกุฎไปตามอำเภอใจได้ยังไงนั่นมันของพวกเรานะ
โดนจับได้แล้ว เจ้าตูบเค้กรีบเอาหนีไปให้ไกลที่สุดเดี๋ยวพวกข้าตามไป
อ๋อ พวกนั้นเอามงกุฎไปแล้ว
โอ้ ไม่ได้นะทำไมทำแบบนี้ เจ้าจอมโจรตัวแสบเอาคืนมา
1-1หรอ 1-1ก็ไม่บอก มาดิ1-1ก็มา
เจ้าตูบเค้กที่สวมมงกุฎอยู่ตรงนั้น หนีเข้าไปในป่าต้นเค้กโรแล้วรีบตามไปเถอะ
เค ก็เดินสิ ไม่มีใครแล้ว ไม่มีใครแล้ว โอเค เอาเลย
ตรงโน้นมีอะไรวิบวับอยู่นี่
อ๋อ โอเคสู้เลย เอ้ยคุกวิลเลจคิงดอมป่ะเนี่ย เอ้ย เออคิงดอมวิลเลจ
เจ้าตูบเค้กเอามานี่ เอามงกุฎคืนมาเดี๋ยวนี้ อะหนีไปอีกแล้ว
อุ้ย
หยุดอยู่ตรงนั้นนะ
ไม่อยาก1-1หรอ
ไปให้หมด อย่าเข้ามานะ รอบนี้จะเป็น
พีค
ไปให้หมด อย่าเข้ามานะ
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
เจ้าตูบเค้กสวมมงกุฎเกือบจับได้แล้ว